เช่นเคยครับผมใจส่งทั่วไทยรายงานตัวครับวันนี้ยังไม่เที่ยงครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมัน มาติดตามมันของใคร แล้วใคร ทำมัน <laughs> เช่นเคยครับตามมาครับ <laughs> ตามไปแล้วครับ ครับเอาครับเดี๋ยว เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของก่อน แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของสวนมันเพราะมันดกมากหัวใหญ่มากครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
อันนี้ใครเป็นเจ้าของครับ อ๋อ
เอา
ครับ
จ้า
ผมอันนี้เดี๋ยวเอาเป็นแนะนำชื่อให้เกษตรกรที่ปลูกมันรู้จักเป็นอย่างไรครับเอาคุณป้าชื่ออะไรครับ
ละอองจริตจ้า
แล้วอันนี้ที่ไหนครับที่เนี่ยที่อยู่น่ะ
ภูแปดท่าบุญมีค่ะอำเภอเกาะจันทร์จ้ะ
ครับจังหวัด
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับผมแล้วไอ้มันตรงเนี้ยที่ป้าออปลูกนี่ทั้งหมดมันกี่ไร่ครับ
12 ไร่ค่ะ
ประมาณ12ไร่12ไร่แล้วป้าออรู้จักกับโสมแดงเนี่ยใครเป็นคนแนะนำไม่รู้จักครับ
คุณบุไรค่ะ
อ๋อคุณโอไรแล้วตรงนี้เนื้อที่12ไร่ ผมอยากจะทราบว่าป้าออ ลงทุนทั้งหมด เยอะไหมครับ
ไม่เยอะด้วย
ก็สรุปแล้วป้าออใส่
ขี้ไก่หนึ่งเที่ยว
ขี้ไก่หนึ่งเที่ยว12ไร่เลยนะใส่ขี้ไก่หนึ่งเที่ยว มันจะน้อยไปไหม
ก็ไม่รู้เพราะทุนเรามันน้อยอ่ะ
แล้ว โสมแดงเนี่ย
ก็ทุนเราน้อยอ่ะก็สมแดงเพิ่งจะได้มาก็ฉีดไป2
โสมแดง
ครั้งเอง
สองครั้ง
ใช่ครั้งแรกกับครั้งเนี้ยครั้งที่สองครั้งเนี้ยเนี่ยคู่กันเนี่ย
ก็คือ ใช่ไหม
ใช่
โอ้ครับพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้ป้าอ12ไร่ป้าอบอกฉันเงินงบน้อย ก็ใส่ขี้ไก่ไปหนึ่งเที่ยว แล้วก็ฉีดโสมแดงอันนี้ไปหนึ่งชุด ก็คือวันนี้ป้าอถอนมัน มาดู
ขุดเนี่ย
โอ้โหพี่น้องครับดูนี่มันแรงมันติดแรงครับ ปกติถ้ามันติดแรง5 เดือนนะมันจะมีหัวไหมป้าอ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม โอ้ชัดเจนนะอย่างฝนโปรยลงมาแล้วครับ <laughs> นี่ป้าอบอกถ้าปกติถ้ามันติดแรง5 เดือนเนี่ยหัวมันจะไม่โตครับหัวมันจะไม่มีแต่นี่ดูครับพี่น้องเกษตรกรดูครับแน่ ครับดู นี่แล้วดูต้นมันต้นนิดเดียวดูหัวมันแน่นี่แหละครับนี่แหละครับเรียกว่าคนทำมัน <laughs> ชัดเจนไหมครับอันนี้ป้าอใส่ขี้ไก่ไปหนึ่งเที่ยวแล้วก็ฉีดโสมแดงไปสองครั้ง ผมอยากจะให้ป้าอ ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรว่า ใช้โสมแดงมันประหยัดต้นทุนอย่างไรครับสักเล็กน้อยครับ ที่ป้าอประทับใจอ่ะ
ประหยัดมากเลยค่ะ จากลงทุนเป็นหมื่นเหลือแค่5,000
5,000 ลงทุนเป็นหมื่น12 ไร่นะปกตินะ
ใช่
ลงทุนเป็นหมื่นแล้วตอนนี้เหลือประมาณ 5,000 ก็คือลดไปครึ่งหนึ่ง ชัดเจนไหมครับ มันแล้วไอ้ลงทุนเป็นหมื่นแล้วตอนนี้มาลงทุนแค่ 5,000 นี้ก็คือส่วนใหญ่จะขี้ไก่ใช่ไหมขี้ไก่ประมาณเท่าไหร่ครับเที่ยวหนึ่ง
ก็ไม่เรา2,500
ขี้ไก่2,500ขี้ไก่2,500แล้วก็บวกอันนี้ก็ชุดเดิม ก็ตีซะเอาตีไปเลย1,200ใช่ไหม1,200 3,500ก็โอ้ยมันค่า อันนี้ก็
ค่าแรงไงคะ
อ๋อค่าแรงค่าไถ ก็ลงทุนไป5,000 กว่าบาท แต่ป้าออขุดมาอันนี้ป้าออขุดไปแล้วหมดไปกี่เที่ยวแล้วครับตอนนี้
ไปเมื่อวานนี้
100 กว่าหาบไปแล้วนะ แต่วันโอ้แต่วันนี้มันจะเยอะกว่าเมื่อวาน
เยอะกว่า
วันนี้นู่นเลยครับนู่นนะครับไปนู่นเลยครับ นู่นเลยครับไปนู่นเลยเห็นไหมครับนู่นตรงนู่นแล้วก็ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยผมว่า น่าจะเที่ยวรถ10 ล้อผมว่าไม่หมดนะหมดไหม ไม่หมดโอ้โหชัดเจนไหมครับอันนี้ ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร ลองใช้ดูครับเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้พืชเจริญเติบโตไวเพราะตรงนี้จะทำให้รากเดินดีรากจะออกเยอะหัวจะดกหัวใหญ่ครับแป้งจะดีครับครับผมชัดเจนไหมครับลองเอาไปใช้ดูครับ ครับผมและผมอยากจะให้ป้าออนะครับ ให้คำยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันประหยัดต้นทุนจริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับจริงแล้วโสมแดง เยี่ยมไหมครับเยี่ยมแล้วป้าออให้
เยี่ยมค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
100% เลยค่ะ
100% โอ้โหพอป้าออเนี่ยตอนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับโอ้โหดูมันลงทุน5,000 กว่าบาทขนไปแล้วเที่ยวรถ10 ล้อแล้วยังอยู่อีกน่าจะล้มๆ2 เที่ยว โอ้ไปเสร็จแล้วป้าออเที่ยวนี้ก็เนื้อนี่ใช่ไหม
แสนหนึ่งพอดี
ครับผมก็ชัดเจนไหมครับพอโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ข้อมูลดีๆจากป้าออ และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืช มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับครับผมใครรู้จักเรา
รู้จักเรา
คนนั้นโชคดีโสมแดง
คนนั้นโชคดี สมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม